มาละมาละ โอเค ไป ไหวไหมไม่รู้ อึ๊บ แทงเอาเลย ก็จะต้องไปทางโน้นนี่หว่า เฮ้ย อย่าไต่ดิ มันพุ่ง มันพุ่ง โอ้ เออ แตก อย่าบอกนะว่าจะพุ่งอ่ะ นั่นไงว่าแล้ว แม่งวืด โดนเฉียดเดียว โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ มันมาเยอะเต็มเลย มันกลับมา มันกลับมา เออ อุ๊ย ไหวว่ะ ชิวๆป่ะ โอ้โห อุ้ย ดีนะกลางบาเรียก่อน ไม่งั้นนะตุยแน่ มันกลับมา กลับมาปะ เออ นี่รู้อยู่แล้วล่ะ ถอยก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ย อ๋อ ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ เอาติดอันนั้น กลัวไหนดูซิ มา หมด อุ๊ย ดาบ ได้ดาบ เอามาทำไม ไม่เป็นไร ลดเกาะให้ดีละ เศร้าอ่ะ รู้สึกว่าดวงวันนี้จะเกลือ อยากได้ลีบ้าง อยากได้ลีอ่ะ ได้ลี ให้ดอกไม้วะ เศร้าใจอะ โอ้ยเพื่อน เกี่ยวปี้เกี่ยวปี้ รถเกาะแล้วรถเกาะ นี่ไง รถเกาะแล้วรถเกาะแล้ว รถเกาะให้แล้ว โอ้ย เออ โอ้ย มันมีต้านทาน1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยออนแอร์ อ้าว โอ้ย ง่ายว่ะแค่มีแท้งดีทีมดี อ๋อ คลิป4 นาทีไม่มีอะไรเลยนอกจากถล่มบอสอย่างเดียว อุ้ยเพื่อนรีบอ่ะอุ้ยถอยก่อน เราลดเกาะให้ละ ไม่อุ้ย อุ้ย เอาไงอะเพื่อนอ่อนแอ แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ยิงให้เดี๋ยวแม่ยิงให้ เฮ้ยเฮ้ยแม่ยิงให้แม่ยิงให้ แม่ยิงให้แม่ยิงให้ แม่ยิงให้ อุ้ยนี่ใครเสีย เกลือ อือหือ ความเกลือนี้ เกลือจังเลยฮะ เกลือจังเลยฮะ ได้ดาบละโอ้ เพิ่งจะได้เหรอคุณพี่ ได้ดาบ100 ดาบแล้วเนี่ยอยากได้หินบอสเนี่ย อยากได้หินบอสเนี่ย โอ้ย อย่าเด้อ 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 คว่ำเด้อ มันจะคว่ำเด้อ โอ้ย อยากได้หินบอสอ่ะ ขนาดนี้ก็ยังร่ายเวทเร็วไม่พออยู่เหรอ ชาร์จกัน ชาร์จ ชาร์จ หนึ่ง สอง ไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คาดการณ์ ปึ๊บ ปิ้ว โอ้ย 1,300,000 ทำไมรู้สึกว่าดาเมจเรามันเบาลงวะ อ่ะ เป็นอ่อนแอ หรือการอัพสเตตัสแบบนี้มันจะไม่เวิร์ก มันจะไม่เวิร์ก โอ้ย ท้ออะ ท้อเลย ไปละ ท้อเลย ขอบคุณ ขอบคุณนะ